อันตรายจากการบริโภคเนื้อหมูดิบจนทำให้เกิดโรคไข้หูดับ เป็นกระแสที่หลายคนให้ความสนใจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรอลงกตบุญสูงเนิน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายชันสูตรโรคสัตว์กำแพงแสน คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุว่าโรคไข้หูดับมีสาเหตุจากการกินหมูดิบที่มีเชื้อสเตปโตคอคคัสซูอิดปนเปื้อนอยู่ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ทั้งในสุกรและคนจากรายงานของกองควบคุมโรคระบาดกระทรวงสาธารณสุขพบว่าคนไทยมีโอกาสติดเชื้อไข้หูดับประมาณ เจ็ด คนจาก หนึ่งแสน คน และในจำนวนนี้ร้อยละสี่ถึงร้อยละแปดของผู้ติดเชื้อมีโอกาสเสียชีวิต ซึ่งขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย โดยเฉพาะพฤติกรรมการบริโภค ดังนั้นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคเพื่อสุขภาพที่ดี คือการบริโภคเนื้อหมูที่ปรุงสุก
ในกรณีของโรคไข้หูดับนะครับซึ่งมีรายงานออกมาเนี่ยนะครับไปสัมพันธ์นะครับกับพฤติกรรมการกินอย่างมากซึ่งเราพบว่าพฤติกรรมการกินของผู้บริโภคที่ชอบกินลักษณะของเนื้อสุกๆดิบๆหรือมีการใส่เลือดเข้าไปเป็นลาบเป็นลู่อะไรพวกนี้นะครับก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ท่านติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสและทำให้เกิดปัญหาเรื่องไข้หูดับได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าการรับประทานอาหารโดยเฉพาะเนื้อสุกรผลิตภัณฑ์ของสุกรจะต้องปรุงให้สุก
นอกจากนี้แหล่งที่มาต้องมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน ซึ่งปัจจุบันกรมปศุสัตว์เข้าไปตรวจสอบอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ซึ่งนอกจากแหล่งผลิตแล้ว การสังเกตลักษณะของเนื้อหมูก็เป็นสิ่งสำคัญ ลักษณะที่ดี เนื้อต้องเป็นสีอมชมพู ไม่เข้มหรือซีด ฉ่ำน้ำ ไม่เหลว หรือแข็งจนเกินไป ไม่มีรอยโรค ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรอลงกตบุญสูงเนินยังฝากเตือนผู้บริโภคสายปิ้งย่างด้วยว่าอย่าใช้ตะเกียบอันเดียวกันในการคีบหมูดิบและหมูสุก เพราะอาจมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้
กรณีของผู้บริโภคสายหมูกระทะนะครับก็ฝากนะครับเน้นย้ำเรื่องของสุขอนามัยในการใช้อุปกรณ์ร่วมระหว่างเนื้อที่สุกแล้วกับเนื้อที่ยังไม่สุกมันมีโอกาสที่จะเกิดการสัมผัสกันระหว่างเชื้อจากเนื้อที่ยังไม่สุกไปสู่เนื้อที่สุกแล้วด้วยการใช้อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันหลายๆกิจกรรมอย่างกรณีที่เราใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารในกลุ่มของการปิ้งย่างนะครับก็แนะนำว่าควรจะแยกอุปกรณ์ที่คีบระหว่างเนื้อที่ปรุงสุกแล้วกับที่คีบสำหรับเนื้อที่ยังดิบอยู่กรณีที่เราแยกอุปกรณ์อย่างนั้นแล้วนะครับมั่นใจได้เลยครับว่าท่านรับประทานอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดโรคแน่นอนครับ
อย่างไรก็ตามผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าโรคไข้หูดับไม่ติดต่อระหว่างคนสู่คน แต่เป็นลักษณะของการรับเชื้อเข้าไปจากการปนเปื้อน หากปรับพฤติกรรมในการบริโภคเลือกรับประทานอาหารปรุงสุก ก็สามารถป้องกันปัญหาโรคนี้ได้